สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอแจ้ห่มลำปางนะครับ ผมกำลังจะไปที่วัดเฉลิมพระเกียรตินะครับ ที่เป็นวัด อยู่บนยอดเขา ตรงโน้นเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ มาใกล้จะถึงแล้วนะครับ แต่ว่าระหว่างทาง เห็นมีวิวทุ่งนานะครับ แล้วก็สามารถมองเห็นวัดได้ด้วย ก็เลยแวะเก็บภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆกัน อยู่ตรงโน้นนะครับ เขานั้นเดี๋ยวผมจะลองซูมไปดูนะครับ เห็นเจดีย์สีขาวๆไหมครับโน่นเลย